คำว่า trust คำว่าบารมี ให้เกียรติเทิดทูน ควรจะเป็นสิ่งที่ประชาชนทุกคนในระบอบ constitutional monarchy ต้องตระหนัก ผมจะยกตัวอย่างสิทธิพิเศษ 10 ข้อที่ราชินีแห่งอังกฤษได้รับ ซึ่งจะทำให้ทุกคนจะเข้าใจถึงคำว่า trust Queen สามารถขับยานพาหนะได้โดยไม่ต้องมีใบขับขี่ และยานพาหนะของ Queen ไม่จำเป็นที่จะต้องมีป้ายทะเบียน สิทธิพิเศษในการถูกคุ้มครองจากการถูกดำเนินคดีทุกรูปแบบ สิทธิทางกฎหมายทุกอย่างในประเทศอังกฤษขึ้นอยู่กับพระราชินี และไม่มีใครสามารถที่จะบังคับให้ราชินีไปขึ้นศาลหรือเป็นพยานในศาลได้ นั่นหมายความว่า The Queen ไม่สามารถที่จะถูกดำเนินคดีทางกฎหมายได้ The Queen ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องจ่ายภาษี แต่ตั้งแต่ปี 1992 เป็นต้นมา พระราชินีท่านได้สมัครใจที่จะจ่ายภาษีให้กับรัฐบาลอังกฤษ The Queen ไม่จำเป็นต้องมีพาสปอร์ตในการเดินทางไปประเทศใด ๆ เลย ตู้ ATM ที่ถูกติดตั้งขึ้นใน Buckingham Palace เพื่อ Queen โดยเฉพาะ The Queen มีนักกวีส่วนตัว และนักกวีที่ว่านั้นมีหน้าที่ที่จะอ่านบทกลอนต่างๆ ให้กับ Queen ฟัง อาจจะเป็น tradition หรือ culture หรือเปล่าผมไม่ทราบ ที่ The Queen จะต้องฟังบทกวีทุกๆเช้า The Queen of England มีสิทธิแบบเบ็ดเสร็จในการปกครองหรือ guardianship ในพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ท่านมีหน้าที่อย่างเป็นทางการที่จะต้องดูแลทุกๆพระองค์ ซึ่งท่านมีสิทธิ์ขาดมากกว่าผู้ให้กำเนิดพระองค์จริงเสียอีก The Queen มีสิทธิ์ที่จะประกาศสงครามกับประเทศใด ๆ หรือบุคคลใด ๆ เมื่อไหร่เมื่อใดก็ได้ โดยไม่ต้องขออนุญาตรัฐบาลหรือใครใด ๆ เลย The Queen of England มีสิทธิ์ที่จะประทานอภัยโทษให้กับบุคคลใด ไม่ว่าจะเป็นคดีอาญาหรือคดีใด ๆ ก็ได้ อย่างชอบธรรม เคยมีเหตุก่อการร้ายเกิดขึ้นในกรุงลอนดอน และในเหตุการณ์นั้นคนร้ายได้ช่วยชีวิตของประชาชนที่มีสัญชาติอังกฤษ ซึ่งต่อมาคนร้ายคนนั้นได้รับการอภัยโทษจาก Queen of England และข้อสุดท้าย The Queen of England สามารถที่จะไล่นายกรัฐมนตรีอังกฤษออกเมื่อไหร่ก็ได้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาหลายสิบปีที่ผ่านมา แม้ภายใต้คำจำกัดความว่า The Queen can do no wrong ท่านไม่เคยใช้อำนาจพิเศษหรือสิทธิพิเศษใด ๆ กับประชาชนชาวอังกฤษเลย และนั่นส่งผลให้ประชาชนชาวอังกฤษรักท่าน และนี่สื่อถึงความไว้วางใจที่มีต่อท่าน ที่มีต่อระบอบ constitutional monarchy เราประชาชนคนไทยทุกคนจึงควรตระหนักว่าในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขนั้น เราควรจะต้องเชื่อมั่นในบารมี เชื่อมั่นพระองค์ว่าพระองค์ท่านจะทำสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อประสบนิกรของท่าน จะสืบสานจะต่อยอด จะสร้างความเจริญสร้างความสมานฉันท์ในประเทศเรา จงอย่าลืมว่านี่คือแผ่นดินไทย ที่ไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นของชาติใด ๆ และนั่นจากบุญบารมี จากการตัดสินใจ ขององค์พระมหากษัตริย์ในราชวงศ์จักรี ผมจึงอยากจะฝากถึงทุกท่าน ไม่ว่าท่านจะมีเงินมากมายมหาศาลเพียงใด ท่านไม่มีทางรักแผ่นดินนี้เท่าพระมหากษัตริย์ And that's One Minute with Ram. See you next time.